สวัสดีค่ะ Makita Exclusive Talk วันนี้เรายังอยู่กันที่ภูเก็ตกันค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปพูดคุยกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์มากีต้าในมุมมองของผู้ให้บริการทางธุรกิจโรงแรมกันค่ะ เราอยู่กันที่โรงแรมเลอเมอริเดียนภูเก็ต เป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นโรงแรมที่ล้อมรอบด้วยหุบเขาที่เงียบสงบ ติดกับทะเลเสมือนหาดส่วนตัว และมีสิ่งอำนวยความสะดวกบริการแบบครบครันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ป๊อปอยู่กับพี่นกนะคะ ตัวแทนผู้ดูแลในส่วนของงานสวนโรงแรมเลอเมอริเดียนภูเก็ตค่ะ สวัสดีค่ะพี่นกเดี๋ยวพี่นกช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม ชื่อกรุงศักดิ์ลำนาผลครับ เป็นหัวหน้าคนสวนครับ
เลอเมอริเดียนภูเก็ตเนี่ยค่ะ มีการดูแลรักษาบำรุงในส่วนของงานสวนของโรงแรม ให้สวยงามและพร้อมให้บริการลูกค้าอยู่เสมออย่างไรบ้างคะ
อันดับแรกคือทางโรงแรมก็จะเน้นด้านความสะอาดเป็นหลัก แล้วก็สวนก็ต้องสวยงาม การตัดแต่งการบำรุงรักษา โดยเฉพาะเรามีตัวช่วยเป็นเครื่องมือที่ขึ้นชื่อของมากีต้า
โรงแรมเนี่ยค่ะ คือเลือกใช้เครื่องมือประเภทไหนบ้างคะของมากีต้า
เป็นเครื่องตัดหญ้าประเภทสะพายแล้วก็แบบเข็น เครื่องตัดแต่งพุ่ม เครื่องเป่าลมครับ
ทำไมทางโรงแรมถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าเป็นสินค้าของมากีต้าคะ
เพราะมากีต้าเป็นแบรนด์ชั้นนำครับผม ใครๆก็รู้จักกันดีครับผม แล้วก็ใช้งานแล้วก็สะดวกให้ความเร็ว ประหยัดเวลา ประหยัดคน ใช้งานแล้วมีประสิทธิภาพ
ทางโรงแรมนะคะ ใช้เครื่องมือมากีต้าเนี่ยช่วยยกระดับในการบริการของโรงแรมบ้างไหมคะ
สิ่งสำคัญคือเสียงมันเบา ใช้งานสะดวก มันไม่กระทบต่อการให้บริการของแขก
ก็คือจะไม่รบกวนแขกใช่ไหมคะเวลาเราทำงาน
ใช่ใช่ครับผม ครับผม
อ๋อประมาณนี้ก็คือเครื่องมือมากีต้านะคะ เป็นเครื่องมือแบบไร้สายนะคะ ที่ส่วนมากที่โรงแรมใช้นะคะ
ใช่ครับมันสะดวก
ค่ะ คือเวลาใช้งานเนี่ยค่ะ ก็คือจะไม่รบกวนแขกทั้งเสียงและกลิ่นค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นกมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์และเลือกใช้สินค้าแบรนด์มากีต้าของเราเพื่อยกระดับในการบริการค่ะ ขอบคุณพี่นกมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
และ อี พี ต่อไปป๊อปจะพาทุกท่านนะคะ ไปพูดคุยกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์มากีต้าในธุรกิจต่างๆอีกมากมาย ฝากติดตามกันด้วยนะคะ